สวัสดีนะคะวันนี้ป๊าป๊ากำลังทำงานอยู่ ป๊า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 
อ่า
พอดีกากไปดูในวิดีโอนั้นคุณครูเคยให้ดูนกมันคาบหินและทำให้ช้างตายได้ยังไงยายอยากรู้
อ๋อ
<laughs>
แสดงว่าเป็นซูเราะห์ไอ้นี้แน่เลย ซูเราะห์ช้างใช่ไหม อ่ะโอเควันนี้ป๊าป๊าจะมาเปิดให้ดูละกัน
เย่จะได้รู้
อ่าป๊าป๊าก็จะโยงเกี่ยวกับ
อยากรู้ว่านะ
วิทยาศาสตร์เข้ามาละกันเนาะโอเค
แต่อยากรู้ว่านกคีบหินมาจากไหน
โอเคโอเคอ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นป๊าป๊าก็ต้องเปิดด้วยซูเราะห์ อัลบากอเราะห์ก่อน
อือฮะ
ซูเราะห์เริ่มต้นก็จะเป็นอัลฟาติฮะห์ที่นุเอรา จะอ่านกันทุกวันเนาะ
อืมอืม
แล้วก็มันจะมีซูเราะห์หนึ่งหลังจากฟาติฮะห์
เสร็จ
ก็จะเป็นซูเราะห์อัลบากอเราะห์เนาะ อ่าก็คือป๊าป๊าจะอ่านแค่ซูเราะห์เดียวไอ้อายะเดียว เนาะที่ป๊าป๊าชอบ ก็มีบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลิฟลาม มีม ซาลิกัลกิตาบุลาไรบะฟีฮิฮุดัลลิลมุตตะกีน อ่าอัลิฟลามมีม
<coughs>
คัมภีร์นี้อ่าคัมภีร์นี้ก็คือคัมภีร์กุรอาน
ใช่
ไม่มีความสงสัยใดๆในนั้น แสดงว่ากุรอานเนี่ย พอเราได้อ่านได้ทำความเข้าใจเนี่ย เราจะไม่มีความสงสัยนะ แล้วก็เป็นคำแนะนำสำหรับบรรดาผู้ยำเกรงเท่านั้น แสดงว่ากุรอาน เป็นสิ่งที่ถูกต้อง นะฮะ ไม่มีความสงสัยใดๆเนี่ยชัดเจนนะ
ดูอาก่อนเรียบเรียวนั้นคืออะไรขอดูอาให้แม่ไง
อ่าโอเค
ใช่
โอเคนะก็คือป๊าป๊าจะอ่านแค่นี้สำหรับอัลบากอเราะห์ เพราะว่ามันคือ ทำให้เรารู้ว่าคัมภีร์นี้ เราจะไม่มีความสงสัย คัมภีร์กุรอานเราอ่านแล้ว เป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ได้มาจาก พระเจ้าพระองค์อัลลอฮ์นะ อ่ะเมื่อกี้เนราถาม สุเราะห์ ช้างใช่ไหม
ใช
สุเราะห์สุเราะห์อัลฟีนเนาะ
่ แต่ไม่อะไรจะบอก ดูอาก่อนเรื่องเรียวนั้นคือขอดูอาให้แม่อยู่กับเราทุกวันเหรอ
อืม สุเราะห์
แล้วตอบ
อ่านั่นดูอานั้นค่อยว่ากัน นะ
เอา
วันนี้เรามา อัล อัลฟีนนะ
ดูอาช้าง
ซูเราะห์ ซูเราะห์ช้าง
ชิลช้าง
ไม่ใช่ดูอาช้าง อ่า
อัลลอฮ์สั่งให้เราอ่าน
อัลฟีนนะ
กุรอาน อัลลอฮ์สั่งให้เราเรามาเสร็จแล้วก็อ่านกุรอานเหรอ
อ่า เดี๋ยวป้าป้าอ่านนิดนึงเนาะ
ใช่ ใช่อ่านนิดเดียวเราจะมาดูว่านก
อัลฟีน อัล
คีบหินมาจากไหนแล้วก็ทำให้ช้างตายได้ยังไง
อ่า โอเค ป้าป้าจะอ่านสั้นๆแล้วกันเนาะ เป็นซูเราะห์อัลฟีน
แล้วก็บอกว่า
ก็ อ่า เดี๋ยวป้าป้าจะเล่าให้ฟังนะ ครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลัมตะรอกัยฟะฟะอะลาร็อบบุกะบิอัศฮาบิลฟีล อ่า แปลว่าเจ้าไม่เห็นดอกหรือว่า พระเจ้าของเจ้า ได้กระทำกับพวกเจ้าของช้างอย่างไร อ่า เดี๋ยวป้าป้าจะเล่าให้ฟังเนาะ
อยากดูแล้ว
อัลัม ยะจอัลกัยดะฮุมฟีตัดลีล อ่า พระองค์ไม่ได้ทรงทำให้แผนการของพวกเขาสูญสิ้นดอกหรือ อ่า
เร็วๆเมื่อไหร่จะดูได้
วะ วะอัรซะอะลัยฮิมฏอยรอนอาบาบีล และได้ส่ง ส่งนกเป็นฝูงๆลงมาบนพวกเขา อ่า ตัรมีฮิมบิฮิจารอติมมินซิจจีล มันได้ขว้างพวกเขาด้วยหินที่ทำด้วยดินแข็ง อ่า
ที่สุด
แล้วก็ ฟาจาอะละฮุมกะอัศฟิมมะกูล แล้วพระองค์ทรงทำให้พวกเขาเป็นเช่นใบไม้ที่ถูกสัตว์กิน อ่า อ่ะ ป้าป้ากลับมาที่อายะที่หนึ่ง เขาบอกว่ามันจะมีพวกช้าง อ่า จริงๆมันมีเรื่อง มันจะ มันไม่ใช่เรื่องเล่า ก็คือจะเป็นประวัติแหละ ก็จะมีช้างเนี่ย
ประวัติของมันแล้วเหรอ
เขา มันจะมีคนที่ไม่ดี คิดที่จะทำลายกะบะห์ เพราะว่าเขาเห็นว่าผู้คนเนี่ย มา มาเยี่ยมกะบะห์กันทุกปี เขาก็เลยไม่อยากที่ให้คนเนี่ยมาที่ มาเยี่ยมกะบะห์
กะบะ
เขาก็เลยพยายามสร้างไว้ที่อื่น ถ้าจะไม่ผิดที่เยเมน เสร็จแล้วพอ พอคนไม่ไป เขาสร้างสิ่งก่อสร้างใหม่ที่เยเมน แต่ว่าไม่มีใครไปเลย แต่คนก็ยัง ยังจะมาที่กะบะห์ เขาก็เลยพยายามที่จะทำลายกะบะห์ เขาก็เลยส่งกองทัพช้าง เพื่อจะให้ช้างเนี่ย
มาทำอะไรกันบ้าง
หลายๆตัวหลายๆเชือกเนี่ย เพื่อมาทำลายกะบะห์ เสร็จแล้วเนี่ย อัลลอฮ์ก็จะบอกในกุรอานว่า อัลลอฮ์ได้ทำให้แผนการของพวกช้างเนี่ยสูญสิ้นไป อ่า โดยการ อ่า มีส่งนกเป็นฝูงๆหลายๆตัว แล้วก็ปากเนี่ยจะคีบหินไว้ ส่วน อ่า ขาของนกสองข้างก็จะคีบหินไว้เหมือนกัน เสร็จแล้วก็จะปล่อยหินอันเล็กๆลงมาโดนช้าง แล้วก็โดนคนที่บังคับช้างให้มาที่กะบะห์ อ่า เสร็จแล้วหินเล็กๆจากท้องฟ้าเนี่ยลงมาปุ๊บโดนช้างปุ้ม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 ตายหมดเลย อ่า ทำไมเนรารู้ไหมว่าทำไมหินเล็กๆแต่ว่าสามารถที่จะทำลายช้างได้ อ่ารู้ไหม
อ๋อ เพราะว่านกอ่ะเขาไปหยิบอืมหินอ่ะจากไฟนรกมา
อ่าอันนั้น
มาให้ช้าง
อ่า อันนั้นก็จะเป็น อ่า อีกเหตุผลหนึ่งเนาะ ก็คืออาจจะเป็นหินจากไฟนรก แต่อีกอันหนึ่งที่พระองค์ไม่ได้บอก แต่ที่ป๊าป๊าคิดว่ามันคือ อ่า วิทยาศาสตร์อันหนึ่ง
อืม
เนาะ เรียกว่าวิทยาศาสตร์ละกัน ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นหินเล็กๆ เท่านี้ใช่ไหม แต่ว่าถ้ามันอยู่ที่สูงเนี่ย พอเวลาตกลงมาเนี่ย
ตายเลยนะ
มันจะมีแรงเยอะ ใช่ไหม
แรง
ใช่ไหมเดี๋ยว
ใหญ่
เดี๋ยวป๊าป๊าให้ดูนะ ถ้าป๊าป๊ายกแค่นี้ เจ็บไหม
ไม่เห็นจะเจ็บเลย
แต่ถ้าป๊าป๊าแบบให้สูงกว่าเดิม แล้วก็ปล่อย อ่า
อ้าย
อ่า
แค่เจ็บ
เจ็บใช่ไหม
เจ็บตรงนี้
อ่า นี่แค่ แค่ไม่ถึงเม็ด เนี่ยเรายังบอกว่ารู้สึกเจ็บใช่ไหม แต่นี้
แต่ว่า
นกอยู่ที่สูงมาก
แต่ว่ากะก็ไม่เจ็บหรอกเจ็บนิดเดียวเอง
อ่า อ่า ไม่เป็นไร อันนี้เป็นตัวอย่างไง ให้เห็นว่า
ตัวอย่างให้ดูเอง
ว่าถ้ายกแค่เนี้ย
มันไม่เจ็บ
มันไม่เจ็บ แต่ว่าถ้ายกสูงมาหน่อย
สูง
ก็จะเจ็บ ใช่ไหม
ใช
มั่นก็จะตรงกับทฤษฎีนี้ เดี๋ยวป๊าป๊าชี้ เห็นไหม เอ็ม จี เอช พลังงานศักย์ อ่า M ก็คือน้ำหนัก G ก็คือแรง G H ก็คือความสูง ยิ่งสูง ยิ่งมีแรงมากขึ้น
อันนี้แค่ให้ทุกคนรู้เฉยๆ
ใช่ เดี๋ยวเนราก็จะรู้เองตอนที่อยู่ป
ปหนึ่ง
ปไม่แน่ใจว่าปไหน
ประถม
อาจจะเป็นปห้าปหก
ประถม ไม่ป
มัธยมหนึ่ง มัธยมสอง ป๊าป๊าไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ประถมหรือเปล่าเด็กประถมหรือเปล่า
เอ่อ เอ็ม จี เอช ก็คือมันคือวิทยาศาสตร์อันหนึ่งก็คือ ยิ่งสูงยิ่งแรง แสดงว่านกเนี่ยคีบ ไอหินเล็กๆ แต่ว่าอยู่ที่สูง แล้วก็ปล่อยลงมา
เจ็บเลย
เจ็บเลย ช้างก็เลยตายเรียบ
ตาย คนก็ตายกันหมดเลย
ผู้ ใช่ คนก็ตาย
เพราะว่านกเยอะไง
ใช่ นกหลายตัวเป็นฝูง
คนก็เยอะช้างก็เยอะ พอดี
แล้วก็พอปล่อยลงมาเหมือนกับฝนน่ะ ใช่ไหม
เหมือนฝนลงมา
แต่มันเป็นฝนที่เป็นหิน
ฝนที่เป็นหินแต่เจ็บ
อ่า มันจะหลบไปไหนไม่ได้แล้ว
หลบไปไหนไม่ทัน
เพราะว่าทุกที่มีหินลงมา ทุกๆๆๆๆอ่าแต่ที่เนราบอกเมื่อกี้เรื่อง
เพราะว่ามีนกหลายตัว
หินจากนรกนี่ อาจจะมันมันคืออีกเหตุผลหนึ่ง
มันเจ็บเกินไปเหรอ
เนาะ แต่ว่ามันมันจะมีอายะสุดท้ายที่พระองค์บอกว่า แล้วพระองค์ทรงทำให้พวกเขาเป็นเช่นใบไม้ที่ถูกสัตว์กิน ก็คือเหมือนถูกหนอนกินใบไม้ ติ๊ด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 
หมาม่าโดน โดน
เคยเคยดูไหม
คือหมาม่าโดนสัตว์กินต้นไม้หมาม่าเลยอ่ะ
อ่า เห็นใบไม้
เป็นหนอนดึบๆ
ใช่ เห็นใบไม้ของมาม้าที่โดนหนอนกินไหม มันจะค่อยๆกิน ติ๊ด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  ค่อยๆลามไปใช่ไหม ถูกต้องไหม
เห็นกึกกึกกึกอะ
ก็เหมือนกันหินตัวเนี้ย เวลาลงมาโดนช้าง โดนคนเนี่ย สมมติว่าจะโดนแขนตรงนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วมันก็ค่อยๆลาม ค่อยๆกินเนื้อกินกระดูก ไปเรื่อยๆ
จักรจี
ไม่ มันเป็น มันเป็นหินตัวนี้แหละ ซึ่ง ถ้าจะเทียบกับอาวุธ
คือมัน
ปัจจุบันเนี่ย
ที่ลาย
เขาบอกเขาบอกว่ามันคล้ายกับ อาวุธฟอสฟอรัส ณ ปัจจุบัน เนาะ แต่เนราน่าจะยังไม่เข้าใจ
อือหือ
แต่ให้บอกแค่ว่า ก็เหมือนกับหนอนที่กินใบไม้ ค่อยๆกิน ค่อยๆกิน จนใบไม้ของมาม่า ไม่มี ใช่ไหม
ไม่มีเลย
อ่า เหมือนกันหินเนี้ยที่ลงมาเนี่ย มันค่อยๆ
มันก็จะกินเนื้อเราค่อยๆ
กินเนื้อกินกระดูกของช้างของคนอะไรประมาณนี้เนาะ
แค่
อืม
ค่อยคนมีเยอะไหมอ่ะ
เยอะมากคนที่จะมาทำลาย
บ้านเอ้ยช้าง
เดี๋ยวป้าป้าค่อยเล่า ให้ละเอียดว่า อ่า คนคนนั้นชื่ออะไรมาจาก เยเมนใช่ไหม เหตุผลที่มาเพราะอะไร อ่านะ
แต่แต่ว่าช้างมีกี่ตัวช้างเยอะไหมหรือว่า
เป็นฝูง แต่ป้าป้าก็ไม่รู้ แต่ว่าน่าจะเยอะมาก
แต่ว่าคนเยอะ
อืม แต่ว่าเห็น ที่ได้ยินมาก็คือ เวลาช้างไปถึงกะบ้าเนี่ย
ไม่ถึงกับบ้า
ก็ไม่ถึง
นก
แต่ว่าช้างเนี่ยไม่กล้าเข้าไป ไอ้ไอ้คนที่บังคับช้างอ่ะเขาบอกให้ไปช้างก็ไม่ไป ไม่ไปทำลายกะบะห์ แต่พอเวลากลับหันหลังกลับช้างไป แต่ว่าพอให้หันกลับมาทางกะบะห์ช้างก็ไม่ไป ช้างอยู่ที่เดิม อ่าเดี๋ยวป้าป้าค่อยเล่าเรื่องนี้ ให้ละเอียดอีกรอบหนึ่งแต่วันนี้มาเน้นว่า อายะกุรอานมีวิทยาศาสตร์แฝงอยู่ อ่าเรื่อง อย่างเช่นที่ป้าป้าจะบอกคือเรื่องหินเล็กๆหินเล็กๆใช่ไหม
จี
ที่ว่ามาจากยิ่งสูง เวลาตกยิ่งแรงถูกต้องไหม
ใช่
อ่ามันคือ เอ็ม จี เอช นี่ป้าป้าชี้ให้ดูแล้ว
N
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
M G H
เดี๋ยวป้าป้าค่อยไปตัดต่อแล้วมันจะเห็น <laughs>
แต่อยากดูแล้ว
อ่าโอเคเดี๋ยว เราดูซูเราะห์อื่นต่ออ่าวันนี้บายบายก่อนละกัน
ขอสุรัตเท่านี้ก่อนนะเราเอาสุรัตแค่นี้ก่อน
อ่า อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะไลกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บายบายวันนี้